Tech for you.
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการอ่านค่า Resistor SMD Resistor Surface Mount Device หรือที่เราเรียกว่าตัวต้านทานแบบชิป เป็นตัวเล็กๆ ติดบอร์ดอย่างนี้ วางแนบบอร์ดอย่างนี้นะครับ เล็กๆนะเขาอ่านค่ากันยังไง บางคนก็ยังอ่านค่าไม่เป็น บางทีก็สับสน ไม่มีขีดสีบอกเหมือน resistor ทั่วไป ไม่มีการอ่านค่าสี มีรหัสโค้ดที่ตัวต้านทานเป็นตัวเลขนะครับ เขาอ่านกันยังไง ดูค่ายังไง คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอ่านค่านะครับ อันดับแรกเรามารู้จักขนาดกันก่อน ซึ่งนะครับ resistor SMD นะ ก็จะมีหลายขนาดตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวต้านทาน SMD นะ resistor SMD นี่ก็มีเป็นวัตต์เหมือนกันนะ ก็ดูนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ ขนาดเขาก็จะมีบอกนะครับว่า ศูนย์หกศูนย์สาม อันนี้เป็นรหัส มาตรฐานทั่วไปก็จะมีเล็กกว่านี้อีก ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็จะไม่มีตัวเลขบนตัวต้านทาน ก็อาจจะอ่านค่ายาก ศูนย์หกศูนย์สาม ก็ถือว่าเป็นตัวเล็กที่เริ่มต้นขึ้นมา เริ่มไปหาใหญ่ สองห้าหนึ่งสอง นี่ก็ใหญ่แล้ว ก็ตามวัตต์เขาก็บอก ศูนย์หกศูนย์สาม ก็คือหนึ่งทับสิบ วัตต์ ก็มา ศูนย์แปดศูนย์ห้า หนึ่งทับแปด วัตต์ หนึ่งสองศูนย์หก หนึ่งทับสี่ วัตต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ หนึ่งทับสอง วัตต์ หนึ่ง วัตต์ สอง วัตต์ สาม วัตต์ ก็ว่ากันไปรหัสนี้คือค่าอะไรก็คือเป็นขนาดสัดส่วนของตัวต้านทานนั่นเอง ยาวกว้าง ศูนย์หกศูนย์สาม ก็คือยาว ศูนย์หก กว้าง ศูนย์สาม อ่ะ มาดูตาราง ตารางตามนี้ อ่า เริ่มต้น เห็นไหม ก็จะมีเล็กลงไปอีกนะครับ เล็กมากนะ หนึ่งทับยี่สิบ วัตต์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วัตต์ ก็ถือว่าเล็กมาก จะไม่มีตัวเลขบนตัวนะ อันนี้คือเล็กแล้วนะครับ เราเริ่มไล่มาจากตั้งแต่ ศูนย์หกศูนย์สามก็คือยังสามารถมองเห็นตัวเลขบนตัว resistor นั่นเอง อันนี้ก็คือความยาวนะครับ มีหน่วยเป็นนิ้ว ศูนย์จุดศูนย์หก นิ้ว แล้วก็กว้างนะ กว้าง ศูนย์จุดศูนย์สาม นิ้ว หนึ่งทับสิบ วัตต์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ ศูนย์หกศูนย์สาม ก็คือประมาณนี้ เนี่ย พวกนี้นะครับ ศูนย์หกศูนย์สาม เล็กๆนะเนี่ย ยังพอมีตัวเลขบนตัวเนี่ยอันนี้เป็นขนาดเท่ากับ ศูนย์หกศูนย์สาม ก็คือเล็กนะครับ แล้วที่เห็นทั่วไปก็มาเป็น ศูนย์แปดศูนย์ห้า ขนาด หนึ่งทับแปด วัตต์ เป็นตัวขนาดกลางซะมากกว่า ส่วน หนึ่งสองศูนย์หก ขนาด หนึ่งทับสี่ วัตต์เนี่ย ก็จะมีบนบอร์ดทั่วไป เดี๋ยวผมให้ดูขนาด อันนี้ ศูนย์หกศูนย์สาม นี้เป็น หนึ่งสองศูนย์หก นะ ตัวนี้มาตรฐานก็คือ หนึ่งทับสี่ วัตต์ หนึ่งสองศูนย์หก อันนี้เป็นขนาด ศูนย์แปดศูนย์ห้า นะตัวนี้ นะ ข้างๆจะเป็น ศูนย์หกศูนย์สาม จะตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์แปดศูนย์ห้า ก็ใหญ่ขึ้นมา อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น หนึ่งสองศูนย์หก คืออันนี้ หนึ่งทับสิบ วัตต์ อันนี้คือ หนึ่งทับแปด วัตต์ อันนี้คือ หนึ่งทับสี่ วัตต์นะครับ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เป็นหนึ่งสองศูนย์หก ส่วนมากก็ที่เห็นก็คือมี สาม ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ใช้กันตามบอร์ดนี้นะ หนึ่งทับสิบ หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสี่ นะครับ หนึ่งทับสอง ก็จะตัวใหญ่ขึ้นไปอีก ก็คืออันนี้คือจะเป็นตัวต้านทานที่โอห์มต่ำแล้วก็ทนวัตต์สูง ส่วนมากจะเป็น หนึ่ง วัตต์ กับ ศูนย์จุดห้า วัตต์ อ่า ตัวนี้ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ กับ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือนี่นะ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้พูดถึงขนาดสัดส่วนของ resistor นะ ว่าทนกี่วัตต์กี่วัตต์นะครับ ส่วนมากเขาก็เริ่มต้นที่นี่แหละนะ ศูนย์หกศูนย์สาม ตามที่บอกนะครับ หนึ่งทับสิบ วัตต์ขึ้นไป ก็จะมีอยู่นะเนี่ย สามตัวนี้ที่เห็นบนเนาะ เราก็ใช้ทั่วไปแล้ว หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูการอ่านค่านะ อันนี้รู้ขนาดแล้วเนาะ ปกติเราก็แทนสองหลักซ้ายซ้ายมือใช่ไหม ถ้าเป็นมีแบบสามหลักอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สองหลักซ้ายมือ หนึ่ง สอง นี่ก็คือเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ส่วนขวามือหลักสุดท้ายก็คือเป็นตัวคูณ สี่หลักเหมือนกัน สามหลักหน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ ซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ สี่ เจ็ด ศูนย์ อย่างนี้ เป็นตัวตั้งหลักสุดท้ายก็คือเป็นตัวคูณ แทนเลขศูนย์นั่นเอง สอง ก็คือมีศูนย์ สองตัว สาม ก็คือมีศูนย์ สามตัวนะ เห็นไหม อย่างนี้ วิธีการอ่านค่า ถ้าเราอ่านค่าอย่างนี้ใช่ไหม ทั่วไปปกติก็คือ สี่สิบเจ็ด เค อันนี้อ่านง่ายเลย นะครับ ถ้าเห็นอยู่บนตัว resistor นะ สี่เจ็ดสาม อย่างนี้คือ สี่เจ็ด แล้วก็เพิ่มเลขศูนย์เข้าไป สาม ตัวนะ เลขศูนย์ สาม ตัวก็คือ K ใช่ไหมครับ ตัด ตัดออกไปก็คือเป็น K เนาะ ถ้าเป็น สี่ สี่ ตัวก็คือเป็น อ่า ร้อย ใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็น สิบ สาม ก็คือ สิบ สอง ก็คือ อ่า หน่วย นะ ถ้าเป็น สี่เจ็ดสอง ก็คือ สี่จุดเจ็ด เค ถ้าเป็น สี่เจ็ดสาม ก็คือ สี่จุดเจ็ด เค ถ้าเป็น สี่เจ็ดสี่ ก็คือ สี่ร้อย เค ถ้า ห้า ก็คือเป็นเมก อ่า อย่างนี้ไล่ง่ายๆเนาะ นี่คือจำง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ หลักนะ สอง จะเป็น K เอ่อ สอง จะเป็น สิบ นะครับ อย่างนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ด เค นะ นี่ อันนี้ไม่ใช่นะ นะครับ อันนี้เขาเขียนผิดนะครับ จริงๆก็ต้องเป็น สี่เจ็ด แล้วก็เลขศูนย์ สาม ตัว เพราะว่าเราเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็เพิ่มศูนย์ไปอีกสองตัว ก็คือศูนย์เป็นสามตัว เป็น สี่สิบเจ็ด เค แต่ตัวนี้เขาพิมพ์ผิดนะครับ นี่ต้องเป็น สี่สิบเจ็ด เค นะ เท่าข้างบน นะครับจะต่างกันนะถ้าสี่หลักกับสามหลักสี่หลักจะค่าจะมากกว่าสามหลักอย่างเช่นสามกับสองอะไรอย่างนี้ถ้าเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค เลขสองจะกลายเป็นเลขสามนะจำง่ายๆ อันนี้คือง่ายๆเราอ่านบนตัวใช่ไหมครับแต่จะมีรหัสตัวนี้นะสามหลักดิจิตเก้าหก smd นะครับคืออะไรถ้ารหัสอย่างนี้เรารู้ว่าเออเป็นค่าความต้านทานใช่ไหม แต่ถ้าอย่างนี้ล่ะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะเขาจะแทนด้วยเลขอย่างนี้นะครับสาม สาม ห้า สามไม่ใช่ ห้าสิบสาม เค อะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ หกสิบสาม อะไรอย่างนี้นะครับ ค่าของเขาจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมศูนย์ ศูนย์ก็คือศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้ศูนย์ สองคือหนึ่งศูนย์สองเป็นตัวต้านทานที่มีค่าความละเอียดก็คือต้องการความละเอียดจริงๆละเอียดมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานทั่วไปอีกนะมากกว่าสี่หลักอีกก็จะมีตัวตั้งตัวคูณเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ หกห้านะครับเราก็ไปดูรหัสหกห้า หกห้าตัวนี้คืออะไรอ๋อสี่หกสี่ก็คือเป็นตัวตั้งนะครับสี่หกสี่ แล้ว C C ก็คือเป็นตัวคูณเหมือนกันเมื่อกี้นะที่บอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวคูณ รหัสลงท้ายอย่างนี้เป็นตัวคูณนะ C ก็คือศูนย์ สองตัวก็เพิ่มศูนย์เป็นสองตัว C หก สี่ แล้วก็ศูนย์ สองตัวอันนี้ก็จะกลายเป็น สี่สิบหกจุดสี่ กิโลโอห์ม ก็ไปดูค่าหลักก่อนหกสิบห้า หกสิบห้าก็คือ สี่หกสี่ อ่าก็ตั้งไว้แล้วก็ไปหาค่าตัวคูณก็คือ C ก็คือมาดูรหัสตรงนี้คือศูนย์ สองตัวนะ A ไม่มีศูนย์นะครับก็คือค่าว่างเปล่า B ก็เป็นศูนย์ หนึ่งตัว C ศูนย์ สองตัว D ศูนย์ สามตัว E ศูนย์ สี่ตัว F ศูนย์ ห้าตัวอ่าอันนี้ก็บวกเพิ่มไป นะก็คือเป็นตัวคูณนะครับแล้วมีติดลบด้วยนะ ถัดจาก A ต่ำลงไปเป็น X ก็คือลบศูนย์ หนึ่งตัว Y ลบศูนย์ สองตัวนะครับ Z ลบศูนย์ สามตัวเป็นค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไรอย่างนี้ค่าที่ต่ำมาก ถ้าจำได้ก็ดีสำหรับนักศึกษา นะครับอ่าแล้วทีนี้มาดูตัวจริงนะ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่าง สี่เจ็ดสี่ สามหลักอย่างนี้อ่านง่าย นะสี่เจ็ดสี่ ก็คือเท่าไหร่ครับถ้าสามเป็นสิบใช่ไหม ถ้าสี่เป็นร้อยก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค จริงไหมอ่าเดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาวัด อ่าเมื่อกี้ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้เนาะสี่เจ็ดสี่นะ ลองดู นะเนี่ย วัดวงจรก็อาจจะลดลงไปหน่อยนะสี่ร้อย ศูนย์จุดสี่ เมกนั่นแหละก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลโอห์ม อย่างนี้อันนี้คือสามหลัก แล้วอย่างนี้ล่ะอันนี้คือสี่หลักนะสี่หลักสี่หลักก็คือตัวคูณอยู่ท้ายท้ายสุดก็คือขวามือสอง สอง ศูนย์ สี่ก็คือเท่าไหร่ครับศูนย์ สี่ตัวรวมกับศูนย์ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยที่เพิ่มมานี่เป็นศูนย์ ห้าตัวศูนย์ ห้าตัวก็คือเมกะโอห์มก็คือ สองจุดสอง เมกะโอห์มใช่ไหมวัดดู นะเนี่ย ก็คือค่า สองจุดสอง นั่นแหละครับแต่วัดเห็นไหมเนี่ย สองจุดหนึ่ง กว่าอันนี้วัดในวงจรก็อาจจะดูคร่าวๆได้ นะอันนี้ง่ายสามหลักสี่หลักก็บอกค่าเลยนะแต่ถ้าพวกรหัสอย่างนี้นะครับ นะมาดูว่าตัวไหนคือรหัส อ่าอย่างเช่นอย่างนี้นะ อ่า ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ บางทีก็อาจจะกลับหัวนะ นะครับอย่างนี้ ศูนย์ หนึ่งอ่าเดี๋ยวไปอ่าจะสั่นหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยว เพราะว่า ต้องดูใกล้มากนะเนี่ยตัวนี้นะ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ คืออะไรนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ คืออะไร เราได้ไปดูรหัส ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง คือหนึ่งร้อยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง คือหนึ่งร้อยนะ x คืออะไร x คือลบไปลบศูนย์ไปหนึ่งตัว นะเนี่ย ลงท้ายด้วย x ตัวนี้นะครับ นะเราได้ศูนย์ หนึ่งมาคือเขาบอกว่าเป็นค่าหนึ่งร้อยนี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ x คือให้ลบศูนย์ไปหนึ่งตัว หนึ่งร้อยลบศูนย์ไปหนึ่งตัวก็คือสิบอ่าเดี๋ยวผมจะลองวัดตัวไหนเมื่อกี้ อ่าตัวนี้นะ เพราะตัวเล็กมากก็จะ ต้องซูมเลยเดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้ก็ได้ เราดูมิเตอร์นะครับว่าได้สิบโอห์มจริงไหม เห็นไหมครับนะ สิบโอห์มนะดูที่มัลติมิเตอร์เห็นไหม นะ นะครับเขาไม่ได้เขียนว่าสิบนะ ถ้าเขียนว่าสิบจะอ่านว่าสิบโอห์มง่ายแต่ถ้าเจอเป็นศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เข้าไปนี้ ถ้าผู้ไม่รู้ไม่รู้รหัสนี้ก็คือเรียบร้อยเลยคือค่าอะไรใช่ไหม นะครับนะมีเยอะนะในนี้ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะเร็วค่าอื่น อ่าอันนี้เป็นรหัสสี่ตัวง่ายใช่ไหมนี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คืออะไรครับ ก็อ่า เพิ่มศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นศูนย์ สามตัวก็คือ หนึ่ง เค นั่นเองตัวนี้อันนี้ก็รู้ง่ายสี่เจ็ดสามก็เหมือนตัวนี้เลยก็คือ สี่สิบเจ็ด เค ใช่ไหมเนี่ยสี่เจ็ดสามอย่างนี้ อ่าแล้วอะไรเนี่ย แล้ว ศูนย์ หนึ่ง เอ นะ ศูนย์ หนึ่ง เอ ก็มีเห็นไหมเนี่ยครับ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ หนึ่ง ซี อันนี้กลับหัวอยู่ ศูนย์ หนึ่ง เอ เอ ไม่มีค่าอะไรนะไม่ต้องทำอะไร ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย ก็แสดงว่าเป็น หนึ่งร้อย โอห์ม เมื่อกี้ x x เป็น สิบ โอห์มใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น A ตัวนี้นะตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง เอ ตัวนี้ หนึ่งร้อย โอห์มไหมอ่าเห็นไหมหนึ่งร้อย โอห์มดูที่ ตัวนี้ดูที่มิเตอร์นะ เห็นไหมครับเนี่ยนะ แล้วตัวนี้ใกล้ๆกันนะเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง ซี นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยมา C ก็คือศูนย์ สองตัว ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็รวมกันศูนย์อย่างนี้เป็นสองตัวแล้ว นะอันนี้ก็ศูนย์ตัวนี้เพิ่มไปอีกสอง นะตัดไปสามก็คือเป็นสิบก็คือ สิบ เค นะ ก็เท่ากับเป็นตัวนี้เป็นสิบกิโลโอห์มนะศูนย์ หนึ่ง สี่ เนี่ยศูนย์ หนึ่ง สี่ดูที่มิเตอร์นะ สิบจุดศูนย์หนึ่ง เค ตรงเป๊ะนะครับ นะ นี่เป็นการอ่านนะการอ่านโค้ดรหัสบนตัว resistor โค้ด อี ไอ เอ เก้าหก นี้ตัวต้านทานพวกนี้ส่วนมากจะเป็น ตามที่บอก หนึ่งทับสอง วัตต์ขึ้นไปนะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองห้าหนึ่งสอง ตัวใหญ่ๆขึ้นไปนะครับ จะระบุเป็นค่าโอห์มที่น้อยน้อย เนี่ยตัวนี้ อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ตัวนี้คืออะไร นะ ขนาด R เนี่ย ขนาด สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือขนาดน่าจะ สองห้าหนึ่งสอง ตัวนี้ ยาว ศูนย์จุดสองห้า ยาว ศูนย์จุดสองห้า นิ้ว แล้วก็กว้าง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เขาเลยเป็น สองห้าหนึ่งสอง อย่างนี้ ขนาด หนึ่ง วัตต์ ตัวนี้นะครับ เขามีวิธีอ่านนะ อ่านค่าความต้านทานที่ ต่ำๆนะครับ ถ้าระบุว่า อาร์ หนึ่งศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม ถ้ามี R คำว่า R ขึ้นก่อน ตัวนี้มี R ขึ้นก่อนไหม มีใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นศูนย์นะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ คือ ก็เอาจุดนั่นแหละนะครับ อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ก็คือ ศูนย์ จุดศูนย์ห้าศูนย์ โอห์ม นะ อย่างนี้เหมือนกันเขาเขียนว่า อาร์ หกแปด ก็คือ ศูนย์จุด หกแปด แต่ถ้าเป็นจุดนะอย่างเช่น หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง โอห์มใช่ไหมครับ ถ้า หนึ่ง อาร์ สอง หนึ่ง อาร์ ห้า หนึ่ง อาร์ แปด อย่างนี้คือจุดนะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหกห้า โอห์ม หนึ่งจุดสอง โอห์ม อย่างนี้ อย่างเช่นอย่างนี้ หก อาร์ แปด ก็คือ หกจุดแปด โอห์ม ศูนย์ อาร์ ก็คือเป็น ศูนย์ จุด แทนด้วย ศูนย์ จุด ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม ศูนย์ อาร์ หกแปด ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด โอห์ม อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ค่าเปอร์เซ็นต์อาจจะเยอะ พวกนี้อาจจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป ค่าความคลาดเคลื่อนนะนะ นี่ หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง โอห์มนะครับ หนึ่ง อาร์ ศูนย์ สอง ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง โอห์ม ว่ากันไป ตามค่าที่ต้องการค่าที่ละเอียดอะไรอย่างนี้ สิบ อาร์ ศูนย์ นั่นก็คือ สิบ โอห์ม ถ้ามีเลขต่อท้ายก็คือเป็นจุด ก็คือถ้ามี R นะมี R ขึ้นก่อน จะเป็นแทนด้วย ศูนย์ จุด ตามด้วยตัวเลขก็คือเป็น ศูนย์ จุด เลขเท่าไหร่ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ศูนย์ อาร์ เหมือนกัน สองค่านี้จะคล้ายๆกัน ศูนย์ อาร์ หรือว่า R ขึ้นก่อนก็ได้ ก็คือตัด R ตัดศูนย์ออกก็เหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอห์ม ห้าสิบ มิลลิโอห์ม ยังมีอีกเยอะนะครับ ต่ำกว่านี้ก็มีนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็มี หลัก สิบ มิลลิโอห์ม หลัก สอง หลัก หนึ่ง มิลลิโอห์มก็ยังมีนะครับ ค่าน้อยกว่านี้อีกนะครับ ต่ำกว่านี้อีก ส่วนมากก็จะไปใช้พวก เป็น resistor จำกัดกระแส เอาไว้เป็นตัวจำกัดกระแสการไหลของในวงจร หรือเป็น R shunt หรือว่าเป็นอะไรก็ว่ากันไป ผู้ เริ่มเรียนรู้ใหม่ก็คงไม่งงรหัส resistor นะครับ จำไว้ก็ส่วนมากก็นะ ที่เห็นในตามบอร์ดก็จะมีเนี่ยมาตรฐานคือมีอยู่ สาม ตัวนี้ก็คือ สาม หลักแล้วก็ สี่ หลักนะ แล้วก็มีรหัส อี ไอ เอ เก้าหก ส่วนตัวนี้อาจจะท่องจำยาก ตัวนี้อาจจะดูยาก เพราะเราต้องมาดูว่ารหัสบนตัวนี้นะ ตัวตั้งนี้คืออะไร อย่างเช่น แปดหก อย่างนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดหกแปด นะ แล้วก็ต้องมาหาตัวคูณอีกนะ ตัว C ตัว V ตัว A เพราะเป็นค่าที่จำเพาะค่าละเอียด ในบอร์ดนี้ก็มีเยอะ ศูนย์ หนึ่ง บี นะครับ ศูนย์ หนึ่ง บี ก็คือ หนึ่ง เค อ่ะ อย่างเช่น สอง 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 นี่คือ สองจุดสอง เค อันนี้คือค่ามาตรฐานอ่านง่าย อ่ะ สี่เจ็ดสาม ก็คือ สี่สิบเจ็ด เค นะ สอง สอง สาม นี่ก็คือ ยี่สิบสอง เค สามหลักนี่อ่านง่าย แต่สี่หลักบางคนก็อาจจะสับสน ห้าศูนย์ศูนย์ นี่คือ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม งง หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มได้ไงครับ ไม่ใช่หนึ่ง หนึ่ง เค เหรอ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เค เหรอ ไม่ใช่ครับ เพราะว่า อ่า เพราะว่าเป็นสี่หลักนะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่นะ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะ ถ้าว่าจริงๆนี่คือได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์มนะ ศูนย์ตัวสุดท้ายคือตัดออก คือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งแปดศูนย์ หรือ หนึ่งแปด ดี นะ บางคนก็อาจจะ มือใหม่นะ มือใหม่ก็อาจจะ เห็นตัว D นะครับ รหัส D เนี่ย แทนด้วยนี่นี่ หนึ่งแปด ดี เนี่ยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าหรือว่ามองไกลๆนะจะมองเห็นว่าอ๋อคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย น่าจะสั้นหน่อยนะครับนะ หนึ่งแปด ดี นะถ้าเรามองใกล้ๆนะเป็นรหัส เอ่อ อี ไอ เอ นะครับ ถ้ามองอ่าด้วยตาเปล่าหรือไม่ได้เพ่งอะไรมากนี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บางคนก็อาจจะอ๋อคืออ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ โอห์มหรือ สิบแปด โอห์มแต่วัดในวงจรเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ หนึ่งแปด ดี ทำไมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เค อ่ามาดูรหัส หนึ่งแปด อ่า รหัส หนึ่งแปด คือ หนึ่งห้าศูนย์ นะเลขลงท้ายด้วย D D คือบวกศูนย์ไปอีกสามตัวก็จะกลายเป็น หนึ่งแสน ใช่ไหม หนึ่งแสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่น ก็ตัดสามออกไปก็เป็น K ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น โอห์มก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลโอห์มนั่นเอง คลิปนี้ก็นะก็สอนพื้นฐานแต่ ไม่พื้นฐานก็ถือว่าเป็น ระดับสูงเลยนะครับรหัส resistor นี่ก็คือเป็นระดับสูงแล้วนะถึงจะเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐาน basic basic แต่การอ่านค่าไม่พื้นฐานเลยถือว่าเป็นระดับสูงแล้วนะครับมักจะเจอพวกบอร์ดบอร์ด switching หรือบอร์ดอะไรที่ กำลังสูงๆนะจะเจอพวก resistor ต่ำๆอย่างนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหัดเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ